ทำไมต้องมาตกที่นี่ด้วย จ้ะ เราก็ภาวนาให้ฟ้าเปิดให้เล่นได้นะ ค่ะ อะไรคุณกิฟต์ แต่ฟ้ามันเตี้ยมากอะค่ะ แล้วก็ครึ้มมากเลย แต่ก็รอค่ะ คืนนี้เราก็ตั้งนั่งรอจนว่าจะหมดเวลาที่ทำสัญญาไว้อะค่ะ ก็เฝ้ารอหยุดเมื่อไหร่ก็เล่นเมื่อนั้น หยุดก็เล่น ตกก็หยุดแล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ก็ และเรื่องเพจที่เขียนชื่อนุ่นเนตรเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครนะคะ แล้วคุณก็เที่ยวพยายามเอาเรื่องที่ผ่านมาแล้วบ้างเรื่องดีไม่ดีบ้างเอามาลงคุณจะมาลงให้เป็นประเด็นเพื่ออะไรคะไม่เข้าใจพูดตั้งหลายหนแล้วบอกว่าอะไรมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเมื่อกี้เอามาลงอีกเรื่องว่าคนดูได้มอสเสียงเฮียบ้างนั่นบ้างนี่คุณจะมาลงทำไมคะถ้าคุณไม่เอามาลงมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะคุณนะชอบทำให้มันเป็นประเด็นนะและอย่างเมื่อวานอีก เขาก็โทรมาขอโทษแล้วค่ะที่แม่ลงไปเมื่อเช้าเนี่ย เราก็บอกว่าทีหลังถ้าคุณไม่ได้สร้างสรรค์อะไรก็ไม่ต้องมาลงดีกว่า จะลงเพื่ออะไรคะคุณจะลงให้มันเป็นประเด็นทำไมลงให้คนเขาเห็นนะแต่คุณจะมาเอายอดไลค์จะมาเอายอดคอมเมนต์คุณเลอะเทอะไปลงเพื่ออะไรคุณไม่เอามาลงมันก็ไม่มีประเด็นแล้วค่ะคุณว่างๆก็ลบกันออกมานะคะเอาเวลาเนี่ยไปทำมาหากินอย่างอื่นบ้าง เรามองว่าคุณนะเหมือนจะหวังดีนะแต่ซ่อนประสงค์ร้ายนะเอาจริงๆแล้วอะ เมื่อเช้าก็โทรมาคุยกันแล้วพักหนึ่งเราก็เอ็ดไปแหละว่าคุณทำแบบนี้คุณไม่มีความคิดมั้งเหรอ คุณมาเขียนว่าคุณถ่ายแต่รูปเก้าอี้มาลง แล้วคุณมาพูดว่าคนหนาแน่นเนืองแน่นคุณคิดได้ยังไงเพื่ออะไร ที่เราลงรูปคนเยอะๆคุณไม่เอาไปลงอะ อย่างนั้นไม่เอาไปลงเอาอะไรมาลงคุณอย่ามาเลอะเทอะ เอามาลงจะให้พวกด่ากลับให้เข็ด ถือจริงๆแล้วเรามองว่ามันไม่ใช่หวังดีแล้วเมื่อเช้า ก็โทรมา แล้วก็โทรมาขอโทษขอโพยหนูไม่รู้ไม่ถามเราถามอายุเท่าไหร่ทำอะไรไม่รู้คือหนูไปตอนหัวค่ำหนูก็เลยถ่ายแล้วตอนหัวค่ำมันมีคนหรือยังคุณจะลงอ่ะทำไมคุณไม่ลงตอนที่แม่ถ่ายไปแล้วเว้ยแคปรูปแม่มาลงดีกว่ารูปแม่คนเยอะทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นน่ะฮะคุณไปถ่ายเก้าอี้ลงแล้วมีการมาเขียนว่าคนเนืองแน่นคนบรรยากาศวัดเสด็จเนืองแน่นคุณมันมั่ว โทรมาขอโทษขอโพยคุณเราบอกคุณไปลบซะเดี๋ยวนี้นะและต่อไปนี้ไม่จำเป็นก็คุณก็ไม่ต้องมาลงเกี่ยวทางนี้ เรื่องเอานู่นนี่นั่นมาลงแล้วก็มาแฮชแท็กอยู่ทางเนี้ยคุณจะลงเรื่องใครคุณก็ลงไปไม่ต้องมาแฮชแท็กทางนี้ เถอะ ใช่เรารู้ทางนั้นแหละไม่ใช่เราไม่รู้หรอกคนนะเขามีสมองกันนะคะ มันไม่มีประเด็นอะไรอย่างที่ได้หมอเสียงเฮียเนี่ย มันเป็นมาตั้งนานแล้วมันคุณเอามาลงเมื่อกี้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่ออะไร อย่ามาทำเป็นประสงค์ดีซ่อนประสงค์ร้ายไม่ใช่หรอก พูดตั้งหลายครั้งแล้วบางทีเรื่องอะไรต่ออะไรเราก็บอกว่าคุณจะลงเลยเราพูดตลอดเราเข้าไปคอมเมนต์ตลอดแต่ก็ไม่ค่อยหยุดกัน ใครจะทำอะไรก็ทำไปคุณไม่ต้องเอามาทางนี้ไปเกี่ยว คุณจะชอบใครคุณจะรักใครคุณจะเป็นแฟนคลับใครคุณก็เป็นไปแต่ว่าอย่ามาเอาทางนี้เข้าไปยุ่งไปเกี่ยว ไม่ต้องมาแฮชแท็กทางนี้ ใครจะว่าคุณถ้าคุณไม่เอามาลงมันก็ไม่มีประเด็นแล้วค่ะมันก็เงียบหายไปจากเมื่อคืนคนก็ลืมไปแล้ว นี่จะต้องเอามาลงเพื่ออะไรคุณไม่ได้หวังดีอะค่ะ ลงให้มันเป็นประเด็นไปเรื่อยๆไร้สาระ ลงให้รู้นะว่ามึงถูกกันด่ามึงถูกด่ากันนะมึงอย่าย่านกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะ พูดนี่ไม่ฟังเมื่อเช้าแล้วแม่ถึงขนาดพูดกับเขานะเขาโทรมาแม่ถึงขนาดพูดว่าเอางี้เลยคุณเลิกทำเพจทางนี้ไปเถอะคุณจะไปทำที่ไหนคุณก็ไปอะไป คุณจะไปทำทางไหนคุณไปเลยคุณไม่ต้องมายุ่งกับทางนี้ได้ไหมขอร้องได้ไหม ลงทุกดราม่าไม่รู้ว่ารักแบบไหนเราก็ถามว่าคุณรักนู่นคุณรักกันแบบไหน ป้าก็รักอะแต่ไม่รู้รักกันแบบไหน ชอบเอาเรื่องที่ไม่ดีมาลงตลอด